สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปชิมพิซซ่า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่สุดเจ๋งมากๆ เพราะว่าเจ้าของร้านนำวัตถุดิบพื้นถิ่นตามฤดูกาลของจังหวัดลำปาง เอามาทำพิซซ่านะคะ หน้าเห็ดเผาะหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเห็ดถอบ แล้วก็ยังมีแมงมันด้วย ยอดขายนี่พุ่งถล่มทลายที่สำคัญคืออร่อยด้วยค่ะ พาไปที่จังหวัดลำปางนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนสลับกับแดดออก ก็เลยทำให้ชาวบ้านต่างไปเก็บเห็ดถอบกัน แล้วก็ยังมีแมงมันด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นอาหารตามฤดูกาลค่ะ ก็เก็บมาขายกันจำนวนมาก ได้ราคาดี เห็ดถอบนะคะยังคงขายได้ราคาดีถึงกิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ส่วนแมงมันค่ะ นี่ขายได้ราคากิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว ชาวบ้านเขานิยมเอามาทำอาหาร เพราะว่าถือว่า หนึ่ง ปีจะสามารถรับประทานกันได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น และที่สำคัญมีการต่อยอดจากอาหารยอดนิยมตามฤดูกาลอย่างเห็ดถอบและแมงมันนะคะ เอามาอัปเกรดกลายเป็นอาหารอินเตอร์อย่างเช่นพิซซ่า ซึ่งถือเป็นไอเดียที่บรรเจิดจริงๆของหนุ่มที่ชื่อว่าเอและคุณแววเจ้าของร้านพิซซ่าที่ชื่อว่าปีแอร์พิซซ่าค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านท่าโทก ถนนสายลำปางแจ้ห่ม สองสามีภรรยาทำเองกันทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบปั้นแป้งเองด้วย ที่นี่เขาใช้แป้งสดนะคะ แล้วก็ใช้ชีสเกรด เอ อบด้วยเตาถ่านไม้ฟืนค่ะ อุณหภูมิ หกร้อย องศา ซึ่งปกติเนี่ยก็ทำพิซซ่าอบด้วยไม้ฟืนจำหน่ายกันอยู่แล้ว แต่ว่าหลังจากเข้าสู่ช่วงฤดูกาลเห็ดถอบและแมงมัน ก็เลยนำมาเป็นหน้าพิซซ่านะคะ จนได้พิซซ่าหน้าเห็ดถอบและแมงมัน เพื่อเพิ่มความหอมมันด้วยซอสทรัฟเฟิลใส่ลงไป และมอสซาเรลล่าชีสผู้ที่ได้ชิมก็ชื่นชอบบอกว่าโอ้โหนี่มันอร่อยแบบลงตัวจริงๆ ทำให้ยอดขายเนี่ยน่าพอใจค่ะ ในวันปกติขายไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ถาดต่อวัน ราคาถาดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือนอกจากมีพิซซ่าสองหน้านี้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าที่นิยมสั่ง เขายังมีเส้นดำผัดเห็ดถอบ ซึ่งก็จะได้ความเหนียวหนึบของเส้นดำกรุบกรอบของเห็ดถอบผสมกับรสชาติที่เผ็ดร้อนคล้ายๆกับผัดขี้เมาเลยแหละค่ะ นี่เป็นอีกเมนูที่ลงตัวมากๆนอกจากนี้ที่ร้านยังมีพิซซ่าหน้าทะเล หน้าแฮม แล้วก็พิซซ่าหน้าอื่นๆตามที่ลูกค้าต้องการ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แต่หยุดในทุกวันพุธค่ะ ใครสนใจก็ไปลองชิมกันได้ค่ะ